สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะครับวันนี้ครูกิฟจะมาทบทวนเรื่องพลังงานเสียงครับว่ามันมีพลังงานเสียงอะไรบ้างตัวกลางอะไรบ้างครับไปดูกันครับ ไปดูแหล่งกำเนิดเสียงก่อนครับแหล่งกำเนิดเสียงมีสองอย่างคือมนุษย์สร้างขึ้นและเกิดขึ้นเองตามตามธรรมชาตินะครับ มนุษย์สร้างขึ้นมีเสียงเล่นดนตรีเสียงกีตาร์เสียงโทรทัศน์เสียงรถยนต์เสียงวิทยุอะไรต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นคนเล่นเป็นคนสร้างครับคือมนุษย์สร้างขึ้นต่อไปเป็นเสียงตามธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขเห่านกร้องฟ้าผ่า เสียง หมากัดกันหมูร้องอะไรเป็นเสียงตามธรรมชาติครับนักเรียน ต่อไปเป็น เสียงจาก ตัวกลางของเสียงนะครับมันจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางได้สามประเภทครับได้แก่ของแข็ง ของเหลวและอากาศนะครับ เสียงจะเคลื่อนที่ผ่านของแข็งได้ดีที่สุดนะครับนักเรียนจำไว้ครับ อวัยวะรับเสียงครับคือหูของเรานั่นเองครับมีอย่างเดียวครับ ต่อไปครับ การเคลื่อนที่เสียงต่างผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีมากกว่าตัวกลางที่เป็นของเหลวและอากาศนะครับนักเรียน ดูไว้ครับ ต่อไปมาดู ขั้นตอนการได้ยินของหูของเสียงมนุษย์ครับ หนึ่ง เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นสะเทือนนะครับจะส่งพลังงานผ่านตัวกลางของเสียงในที่นี้ครับวิทยุ ตัวกลางของมันคืออากาศครับ สอง โมเลกุลของ ตัวกลางเริ่มสั่นสะเทือนต่อกันจนมาถึงหูของผู้ฟังครับก็คือหูของเรานั่นเองครับหูเริ่มสะท้อนคลื่นเสียงเข้าไปในรูหูครับทำให้เยื่อแก้วหูของเราสั่นนั่นเองครับ ต่อไปกระดูกค้อนกระดูกทั่งและกระดูกโกลนครับสั่นตามเยื่อแก้วหูทำให้เส้นประสาทของเราครับภายในคอเคลียสั่นครับ ห้า พลังงานการสั่นจะส่งคลื่นเสียงผ่านเส้นประสาทเข้าสู่สมองทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงแล้วก็แปลเป็นว่า ได้ยินเสียงอะไรมาเสียงใครเรียกหรืออะไรร้องอะไรแบบนี้ครับเราจะแปลไป ไป รู้ครับว่ามันเป็นคือเสียงอะไรครับ ต่อไปครับดูส่วนประกอบของเราใบหูของเราครับมีอะไรบ้างครับ หนึ่งใบหูครับช่วยในการรับคลื่นเสียงครับเพื่อให้ เวลาเสียงมาชนใบหูครับมันเข้าในรูหูของเราครับ ดูรูหูนะครับเป็นทางผ่านของคลื่นเสียงเข้าสู่ อวัยวะภายในของหูครับ ต่อไปดูที่เยื่อแก้วหูนะครับ เป็นเป็นส่วนของหูที่เกิดการสั่นสะเทือนเมื่อได้ยินเสียงครับ ต่อไปไปดูที่กระดูกครับหนึ่ง สอง สามนะครับกระดูกค้อนเป็นส่วนที่คอยรับการสั่นสะเทือนครับกระดูกทั่ง มาจากเยื่อแก้วหูครับเมื่อได้รับเสียงแล้วส่ง สาม กระดูกโกลนการสั่นสะเทือนไปสู่ส่วนนอกสุดของหูชั้นในครับก็ส่งไปที่คอเคลียคอเคลีย เป็นส่วนที่คอยรับการสั่นสะเทือนครับของคลื่นเสียงมาจากชั้นหูชั้นกลาง และส่งไปยังเส้นประสาทในการรับฟังครับเราก็จะแปลสภาพมาครับว่าแปลเสียงมาว่าเป็นเสียงใครเสียงธรรมชาติหรือเสียงมนุษย์สร้างขึ้นหรือพ่อแม่เรียกเราเราก็แปลเสียงมาเป็น ในการรับฟังได้ครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนชั้นป ห้า นะครับทำแบบฝึกหัด ลงสมุดนะครับ เดี๋ยวครูแจ้งในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ